โดยนับตั้งแต่ปลายปีก่อนนะคะที่ไวรัสโควิด -19 นั้นแพร่ระบาดในประเทศจีน
ประกาศออกมาแล้วค่ะว่าปีการศึกษาหน้าเรียนออนไลน์ค่ะ
โรงเรียนในหลายพื้นที่ต้องปิดแล้วก็เรียนออนไลน์
เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19
ทุกคนต้องปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัว
ตอนนี้หลายคนคุณแม่หลายคนต้องสอนลูกออนไลน์
โรงเรียนวัดเรียบตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลคลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 72 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 2 ห้องเรียน ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 6 ห้องเรียน และการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ 1 ห้องเรียน เนื่องจากเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม โรงเรียนได้ดำเนินการทดลองใช้ระบบออนไลน์กับผู้ปกครองโดยสร้างไลน์กลุ่มห้องเรียนแต่ละชั้น เพื่อสำรวจความพร้อมและความสามารถในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ปรากฏว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนวัดเรียบที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆ มีนักเรียนในแต่ละห้องเรียน 6-12 คน
เริ่มเลยลูก
มินตาตบมือสี่ครั้ง เอมินตาเก่งมาก
ถูกต้องนะคะ
มินตาตบมือห้าครั้ง
ถูกต้องไหมคะ ชมเชยน้องมังกรหน่อยเร็ว
นี่เป็นฝีมือของใครลูก25มีหนึ่งกับอะไรน้องพีท น้องพีทมี2กับอะไรน้องพีท มี2กับ5
ค่ะไอ้น้องตั้มเริ่มเลยครับ วิวนับ1 ถึง 5เร็ว โอเคถูกต้องไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เล่น เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊กกรุ้งกริ้งดังที่หลังบ้านภูผาช้าง A B C D E K E H I J K L N N T N R E E T 3
O N E 1 1 T W 2 2 H เอ้ย
ในห้อง
ในห้องครับ
เจอเพื่อนเยอะๆเจอครูกับเจอเพื่อนเพื่อน
คุยกับเพื่อน
ได้เจอเพื่อนด้วยครับ
เดี๋ยวสายตาเสีย
เปลืองแบตด้วยครับ
ไฟฟ้าด้วยค่ะวันก่อนชาร์จหลายรอบไฟขึ้นเลยค่ะ
ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ขอนั้นของโดเรมอนจะขอให้โควิดหายไปเลยค่ะ